ไม่เข้าใจเป็นครูภาษาอะไร มาตบนักเรียนกลางห้องทำงาน เธอไม่คิดว่าบทเรียนที่จะได้รับสำหรับการกระทำนั้น นักเรียนคนที่ถูกตบชื่อเหรินห่าว ในขณะที่ห้องไม่มีใครเขาแอบเข้าไปข้างใน แล้วเอาของเหลวออกจากถุงมา แล้วเอาเทใส่ขวดน้ำของอาจารย์ อาจารย์ที่ไม่รู้อะไร ยังดื่มอย่างไม่มีอะไรเหมือนเดิม แต่ไม่นานก็มีฉากประหลาดปรากฏขึ้น เมื่อเธอตั้งใจดูบาแล้วยกมือขึ้นขยี้ตาโดยไม่มีเหตุผล มองดูดีๆเหมือนจะมีอะไรอยู่ในตาของเธอ ทั้งตัวไม่มีเรี่ยวแรง เธอพยายามที่จะลุกขึ้น จู่ๆเลือดสีดำก็พุ่งออกมาอย่างกระทันหัน แล้วก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น ใต้แสงแดดหน้าครูเริ่มมีควัน มองลงมาที่มือก็น่าสงสัยเหมือนกัน เธอกลัวและตะโกนร้องดังลั่น ลูกปัดตกลงบนพื้น ต่อมาไฟก็ลามไปทั่วร่างกายเธอ ไฟไหม้ไปทั้งตัว และละลายกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ต้นเหตุของเหตุการณ์นั้นก็แค่เลือดหยดหนึ่ง เลือดหยดหนึ่งที่ได้มาจากเลือดของสัตว์ประหลาด ปรากฏว่าสู้เหวยถูกใส่ร้ายว่าเป็นขโมย แต่ครูไม่เชื่อเขา เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เขาแอบตามกลุ่มคนไม่ดีในโรงเรียนไป เมื่อสู้เหวยออกมาให้เหตุผล ก็ถูกเหรินห่าวและพวกพ้องรังแก ใช้เชือกรัดคอเขา ใช้ปลายแหลมชี้เข้าตรงตา ลำบากมากกว่าจะได้บันทึกและหลักฐานมาให้อาจารย์ ใครจะไปคิดว่าเธอจะตอบว่าทำไมต้องเป็นเธอทำไมไม่ใช่คนอื่น จากนั้นก็แนะนำให้เขารักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมชั้นของเขา ยังจัดให้สู้เหวยเหรินห่าวทำกิจกรรมร่วมกัน คือการดูแลผู้สูงอายุ แต่ตอนที่พวกเขาเอาข้าวมาให้ก็ไม่หยุดแกล้งคนแก่ แถมยังทำกับพวกเขาเป็นเหมือนของเล่น ตกแต่งอย่างหรูหราราวกับฮาโลวีน สู้เหวยเข้ากับพวกเขาอย่างรวดเร็ว ปรับตัวให้เข้ากับตัวละครใหม่ ตอนที่พวกเขาทำความสะอาด บังเอิญไปเจอของอยู่ใต้เตียง เป็นกระเป๋าเอกสารหนังเก่าที่ถูกล็อกไว้ เมื่อเตรียมจะขโมยมันไป จู่ๆก็ได้ยินเสียงแท้ในความมืด พวกเขาใช้ไฟฉายสำรวจรอบๆ ดู ทันใดนั้นก็พบว่าที่ปลายทางเดิน มีสัตว์ประหลาดสองตัวกำลังกินอะไรสักอย่าง พวกเขากลัวและวิ่งหนีไป สัตว์ประหลาดก็ตกใจมนุษย์เช่นกัน เพิ่งวิ่งลงไปข้างล่าง ก็เห็นสัตว์ประหลาดโดนรถชน จนทุกคนตั้งสติได้ คนขับรถก็เปลี่ยนทิศทางแล้วขับออกไป ทุกคนมองไปที่สัตว์ประหลาดที่หมดสติแล้วเอามันกลับมาที่ฐานลับ ดูภายนอกมันเหมือนจะเหมือนคนแต่ก็ไม่ใช่คนจะเหมือนสัตว์ประหลาดก็ไม่ใช่ จู่ๆสัตว์ประหลาดก็ขยับเอนไปข้างหน้า โดยไม่ได้มีการช่วยเหลือใดๆ สัตว์ประหลาดยังงอตัวในกลางอากาศได้อย่างง่ายดาย แม้แต่หัวก็หมุนได้ 360 องศา เหล่าชายหนุ่มต่างตัวสั่นด้วยความกลัว แล้วมันก็หมุนตัวมา เผยให้เห็นฟันคมดุดัน ชายหนุ่มทั้งสี่เกือบฉี่ราดเมื่อเห็นสิ่งนี้ เมื่อสัตว์ประหลาดถอยไปด้านหลัง บังเอิญมันไปโดนแดดเข้า จู่ๆก็กระโดดเกาะเสาตามสัญชาตญาณ พร้อมๆกันร้องออกมาอย่างน่าสงสาร ดังนั้นพวกเขาจึงใช้แผ่นสะท้อนแสงเพื่อบังคับสัตว์ประหลาดให้เข้ามุม ไม่มีทางอื่น มันต้องเข้าไปอยู่ในกล่องกระดาษ และความกลัวซ่อนอยู่ในนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็มัดมันด้วยโซ่เหล็ก แล้วดึงฟันออกด้วยคีม น้ำตาปีศาจไหลด้วยความเจ็บปวด พวกเขาใช้ฟันของมันทำสร้อยมุก ไม่เพียงแค่นั้นแต่ยังเจาะเหล็กเพื่อล็อกปากสัตว์ประหลาดด้วย พวกเขาใช้ทุกคาถาเพื่อควบคุมมัน แต่ไม่ว่าจะเป็นคาถาคำสาปหรือคัมภีร์ก็ไม่ได้ผลเลย แถมยังใช้เครื่องรางที่กำบังล้อมรอบร่างของสัตว์ประหลาดเพื่อไม่ให้สัตว์ประหลาดอดอาหารตาย พวกเขาจับฉลากให้สู้เหวยบริจาคเลือดให้มัน สู้เหวยผู้ซื่อสัตย์สัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เลยกลับบ้านไปหาข้อมูล ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดมีพี่น้องฝาแฝดมาจากตระกูลหมอผี ถูกคนอื่นใช้ทดลองพิษแมลง แล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ ความจริงแล้วพวกเขาได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของเมือง แต่เมื่อเหรินหาวรู้เรื่องนี้เขาก็ไม่สนใจเลย พวกเขายังวางแผนที่จะใช้ดวงอาทิตย์เพื่อเผาสัตว์ประหลาดทั้งเป็น วันนั้นในชั้นเรียน เหรินหาวท้าทายการคัดค้านของอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น ทุบตีเพื่อนร่วมชั้นต่อหน้าทุกคน แล้วอาจารย์ก็ว่าสิ่งที่เขาทำมันมากเกินไป บอกให้เหรินหาวท่องพระไตรปิฎกกับเธอ เหรินหาวหัวเราะติดตลก อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นคนตลกนะเนี่ย อย่าดูหมิ่นพระธรรม อาจารย์ตบสั่งสอนเขา สักพัก เธอบอกว่าที่เขากลายเป็นแบบนั้น ครูก็ไม่ควรโทษเธอเช่นกัน พ่อของเธอคงจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนแบบนี้สินะ ประโยคนั้นทำให้เหรินหาวโกรธมาก ไม่มีที่ระบาย เขาก็มาลงที่สัตว์ประหลาดเป็นประจำ พอเหนื่อยแล้วก็มานั่งพัก เหรินหาวบังเอิญเห็นเลือดของสัตว์ประหลาดนั่นโดนแสงแดด จู่ๆก็ลุกเป็นไฟ ความคิดที่น่ากลัวผุดขึ้นในหัวของเขา เขาเทเลือดปีศาจลงในกระติกน้ำร้อนของครู เหตุไฟไหม้จึงเกิดขึ้น ไม่นานข่าวก็กระจายไปทั่ว บังเอิญพี่สาวของสัตว์ประหลาดเห็นข่าว ในที่สุดเธอก็รู้เรื่องน้องสาวของเธอ ดังนั้นเธอจึงเริ่มสำรวจรอบๆโรงเรียน เห็นนักเรียนใส่เครื่องแบบก็รู้วิธีจัดการ แฟนสาวของเหรินหาวเตือนเขา ต้องเป็นพี่สาวของสัตว์ประหลาดที่มาตามหาน้องสาวของเธอแน่ๆ แต่เหรินหาวก็ไม่ได้สนใจ เขาไม่รู้ว่าจะมีภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา หลังเวทีอาจารย์ที่มีเลือดดำไหลออกมา นักเรียนต่างตกใจ ในขณะนั้น เหรินหาวก็รีบเข้ามาช่วยครูเดินทีละก้าวสู่แสงแดด แล้วแสยยิ้มอย่างชั่วร้ายต่อหน้าเธอ ใครจะคิดว่าวินาทีต่อมาหน้าครูหน้าแดง แขนถูกไฟไหม้กระทันหัน เธอกรีดร้องด้วยความตกใจ ล้อมรอบเต็มไปด้วยนักเรียนแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วย ต่างคนเอาแต่ยุ่งอยู่กับการถือโทรศัพท์ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอฉากสยองเพื่ออัปโหลดเรื่องลงสตอรี่ สาเหตุที่อาจารย์จู่ๆก็โดนไฟไหม้ มันเป็นเพราะเลือดของสัตว์ประหลาด พี่สาวบังเอิญเห็นหมดแล้ว เพื่อตามหาน้องสาวที่หายไป เธอบุกเข้าไปในห้องเรียนฆ่านักเรียนที่นั่นอย่างบ้าคลั่ง แค่ปล่อยสองพี่น้องที่กอดกัน แล้วเธอก็เดินไปที่ถนนและหยุดรถโรงเรียน เธอปีนขึ้นรถแล้วกรีดร้อง น้องฉันอยู่ไหน น้องสาวฉันอยู่ที่ไหน สุดท้ายก็ไม่มีใครรอด เลือดของทุกคนกระจายไปทั่ว เมื่อถึงคราวของเสี่ยวเหมย สัตว์ประหลาดเอาสร้อยข้อมือของเธอมา เธอรู้ว่ามันคือฟันของน้องสาวเธอ เธอจึงละทิ้งความเมตตาครั้งสุดท้าย เมื่อเสี่ยวเหมยและคนอื่นๆทรมานสัตว์ประหลาดจะได้รู้ว่าทุกอย่างมีเหตุและผล เมื่อรู้ข่าวเหรินหาวก็เสียใจมาก เขาตัดสินใจจะล้างแค้นให้แฟนสาวของเขา พวกเขาใช้เลือดน้องสาวเธอทาผนัง ล่อพี่สาวไปยังฐานลับของพวกเขา แล้วปิดประตูทางออก และเตรียมตัวให้พร้อม รอพี่สาวเข้ามาแล้วจะเผาให้ตายทันที แต่สู้เหวยก็มีน้ำใจมาก แอบเปิดทางให้พวกมันหนี ปล่อยให้พวกเขาออกไป เมื่อมอบหมายงาน พวกเขายังจัดตำแหน่งที่อันตรายที่สุดให้สู้เหวย สู้เหวยเข้าใจทันที ตั้งแต่เริ่ม คนพวกนี้ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นเพื่อนแท้ ทันใดนั้นเขาก็จำฉากที่สัตว์ประหลาดที่ถูกรังแกได้ และนึกถึงตัวเองในวันนี้ เลยตัดสินใจแอบหักหลังพวกเขา สัตว์ประหลาดปรากฏตัวในยามดึก สู้เหวยวิ่งตรงไปที่ล็อกประตูหลัก แล้วโทรไปหาคนอื่น สัตว์ประหลาดตามเสียงมาทำให้คนข้างนอกหวาดกลัว ไม่ว่าเหรินหาวเคาะประตูยังไง สู้เหวยก็ไม่ขยับเช่นกัน ทำไมนายถึงช่วยมัน ให้ฉันเข้าไปเร็วๆๆสิ สัตว์ประหลาดกินเนื้อมนุษย์จะเป็นอะไรไป ก็แค่สัตว์ประหลาด เราจะเป็นคนดีไม่ได้เช่นกัน เราจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ไม่นานข้างนอกก็เงียบ สู้เหวยกลัวเลยมาหลบหลังน้องสาว หวังว่าเธอจะช่วยพูดให้เขาได้ แต่ตอนนี้พี่สาวไม่เชื่อเรื่องพล่ามพวกนั้นแล้ว ไม่ว่าสู้เหวยจะอธิบายยังไง เธอก็ยังยกเขาขึ้นมาและโยนเขาออกไป เมื่อพี่สาวกำลังจะฆ่าสู้เหวย เขาลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยังปีนขึ้นไป ไม่มีทางอื่นแล้ว เขาต้องเปิดประตูเดิมที่มีไว้สำหรับพี่น้องสองคนนี้ แสงแดดจ้าส่องมาที่น้องสาว เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พี่สาวรีบใช้ร่างมาบังแสงให้ แต่ก็ไม่ต่างจากการเผาศพ เพราะน้องสาวถูกล่ามด้วยโซ่เหล็ก เธอพยายามที่จะช่วยน้อง ไม่แปลกใจเลยที่มันเป็นแค่เรื่องหลอกลวง ไม่นานสองพี่น้องก็กอดกันท่ามกลางกองไฟที่ลุกโชน และกลายเป็นฝุ่นผง สู้เหวยตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้า ต่อมาเมื่อกลับมาเรียน เพื่อนร่วมชั้นยังคงรังแกเขาเหมือนเดิม ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาที่ถือชามซุปของหญิงสาวก็ถูกรังแกเหมือนตัวเองขึ้นมา แล้วเททิ้งต่อหน้าเธอ เธอไม่เหมือนพวกเรา ปรากฏว่าเขาเทเลือดปีศาจลงในซุป ดื่มเสร็จสู้เหวยก็เดินออกจากห้องเรียน แล้วแต่ละห้องก็โดนไฟเผาไหม้อย่างรวดเร็ว เสียงร้องกรีดดังลั่นทั้งโรงเรียน สู้เหวยร้องไห้ การบรรจบกันไม่รู้จบกับโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดไว้ชีวิตเพื่อความรักของพี่น้องที่แท้จริง ส่วนคนที่ไม่มีสามัญสำนึก เย็นชานั้นน่ากลัวกว่าสัตว์ประหลาดซะอีก สู้เหวยรู้ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าร่วมกับพวกเขา ตัวเองตกลงไปในหลุมลึก สิ่งที่น่ารังเกียจคือคนไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็น